เอาขอโทษครับ
นะครับ แล้วก็ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คุณปิยนุช พาณิชย์พิศาลนะครับ จะมาเปิดกรวยนะครับถวายพระพรอ่า อ่าวันนี้เรามีรถ หน่วยกู้ชีพฉุกเฉินเราก็มานะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกอย่างนะครับ
เดี๋ยวใกล้ใกล้จะได้เวลาที่เรา จะทำงานกันแล้ว
เจ้าหน้าที่เสิร์ฟของข้างหลังเลยครับเจ้าหน้าที่
ข้างหลังคนเสิร์ฟรอของเลยสิผู้เขา ข้างหลังรอของเลยนะครับข้าว
เสร็จแล้วหันมาทางนี้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวมีปัญหา อ้าวแล้วครับ
เอาสะพายกระเป๋าไว้เลย ของหนัก
ไปไปสิบห้าสิบห้าขออีกสิบห้า
ของกันไปไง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  เป็นไปไหน
เร็ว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  เอานี่เลยครับนี่เลย เอาแจกเลย ข้างนอกเลยหน่อยข้างนอกอ่ะ
อ้าวลุงลุงไหวไหม ลุง ช่วยลุงหน่อย อ่า โอเคครับ
ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธานะคะได้จัดกิจกรรมร่วมกับวัดมหาวงษ์นะคะวันที่ สิบสอง สิงหาคม ถวายเนื่องในวันแม่นะคะถวายเป็นพระราชกุศลนะคะวันนี้นะคะเราได้แจกทานกว่าเจ็ดร้อยชุดนะคะแล้วก็ร่วมกับบริษัทบุญรอดเบเวอรี่ที่แจกร่วมแจกน้ำกับเราแล้วก็ครอบครัวแล้วก็พี่น้องญาติๆนะคะก็วันนี้เราก็แจกทานให้ทุกๆคนกลับบ้านไปนะคะค่ะ
มีประชาชนมามารับของแจกประมาณกี่คนครับ
ประมาณเจ็ดร้อยคนค่ะ
ประมาณเจ็ดร้อยคน
ค่ะ
ชมรมโฮปนี่ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
เราช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะคะคือถ้ามีใครมีผู้ป่วยยากไร้ที่ลำบากมากๆก็จดหมายมาที่ message มาที่ Facebook ของชมรมโฮปนะคะเราจะส่งเจ้าหน้าที่ลงดูสำรวจนะคะถ้าคุณผ่านเกณฑ์แล้วก็เขาจะไปเยียวยาช่วยเหลือค่ะแล้วก็เรามอบ ร่วมกับวัดมหาวงษ์มอบโลงให้กับผู้ไม่มีศพยากไร้อะค่ะ
เห็นว่าวันนี้มีคนพิการมา
ใช่ค่ะมาเกือบยี่สิบทุกท่านนะคะรถ มารับข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องนะคะแล้วก็มีเสื้อยืดแล้วก็น้ำดื่มค่ะ แล้วก็แจกให้ทุกท่านที่มา ทำค่ะ